สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ
ฟิกฮ์ โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่รับฟังวิทยุเสียงสันติทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องที่ติดตามทาง FM นะอัลฮัมดุลิลละห์ใครที่ติดตามผ่านทาง AM นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางสถานีของเราก็มีการ เพิ่มและขยายนะครับพื้นที่ในการรับฟังด้วยนะพี่น้องดูอายพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะ ตอนนี้นะครับก็จะมีรายการนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วยนะแต่ของฉันเนี่ย ยังทำรายการเดิมอยู่ก็คือรายการฟิกนะครับ แต่ก็ จะมาถึงเรื่องของ การ เสียชีวิตละ นะครับ นะ พี่น้องสามารถ ติดตามฟังย้อนหลังได้ในช่องทางของYouTube นะครับพี่น้องเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า เสียงอิสลามนะ ก็จะเจอช่องวิทยุเสียงอิสลาม นะครับก็เข้าไปดู บรรดาคณาจารย์นะครับที่ได้ อัดเทปเอาไว้ นะของฉันเนี่ย500กว่าตอนแล้วนะที่เห็นอยู่เนี่ย500กว่านะน่าจะเรื่อยๆแหละครับก็อัดไปเรื่อยๆ นะแล้วก็ เป็นเหมือนกับ ห้องสมุดนะแต่ห้องสมุดเนี่ยเขาเป็นหนังสือใช่ไหมแต่นี่ก็คือเป็น ห้องสมุดที่เป็นการบรรยายหรือการสอน เป็นเสียงออกไป เป็นภาพออกไป ใน YouTube ก็จะมีภาพด้วย ถ้าเป็นวิทยุก็จะเป็นเสียงอย่างเดียว คราวนี้คุยกันต่อถึง ซุนนะห์ หรือแบบฉบับ ส่งเสริมให้กระทำนะ สำหรับคนที่มุฮตะดัรใกล้จะเสียชีวิต ใกล้จะเสียชีวิตให้ปฏิบัติอย่างไรบ้างเราได้ผ่านข้อที่1ไปแล้วก็คือการสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นะและฟะดีละห์ ที่ได้เนี่ยพี่น้องนะก็คือใครก็ตามที่คำสุดท้ายของเขา ก่อนที่เขาจะจบชีวิตลงเนี่ยเขาได้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ดะคอลันญันนะห์ คนคนนั้นจะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลายๆคนพี่น้องพอฟังหะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เกิดความ ไม่ใส่ใจในเรื่องศาสนา คืออะไร อาจารย์แจ๋วเลยต่อไปนี้ที่ฉัน นะละหมาดตะฮัจญุดทำความดีต่างๆเนี่ยฉันไปรอทีเดียวเลยดีกว่ารอตอนไหนอ่ะ ใกล้จะตายก็กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันก็ได้สวรรค์แล้ว นะ เข้าใจแบบนี้พี่น้องเป็นการเข้าใจที่ ผิดพลาดอย่างร้ายแรง เพราะอะไรล่ะครับเพราะคนคนหนึ่งที่จะ พบเจอ หรือได้โอกาสในการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นคำสุดท้ายได้เนี่ยคนคนนั้นชีวิตของเขาจะต้อง ผูกพันกับศาสนา ผมบอกกับพี่น้องเลยนะ ใครที่ผูกพันกับอะไรก็จะ อยู่แบบนั้นแหละ คนที่เป็นนักร้องคนที่ร้องเพลงเนี่ยถามว่าก่อนจะตายจะอ่านกุรอานเหรอ ไม่หรอกพี่น้องก่อนจะตายมันก็ทำเพลงไปดิ ใช่ไหมล่ะ ไอคนที่วุ่นอยู่กับการ หาสตังค์ก่อนจะตายเนี่ยก็ยังไม่คิดจะวางมือยัง สั่งลูกสั่งนู่นสั่งนี่เรื่องธุรกิจอยู่เลย ใครที่ ง่วนอยู่กับอะไร ก่อนจะตายก็จะง่วนอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าคนที่ง่วนอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการฟังศาสนาในการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เขาก็จะมีโอกาส ในการกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะใน ประเทศอาหรับนะครับแล้วก็เขาก็ได้เอามาเขียนบันทึกเป็นข้อเตือนใจเอาไว้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตำรวจนายหนึ่ง ที่มีประสบการณ์พี่น้องครับนะที่พบเจอ อุบัติเหตุนะคือตำรวจเนี่ยพี่น้องเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนนะก็จะเป็น เจ้าพนักงานที่จะเข้าไปถึงสถานที่ตรงนั้น นะ บางคนก็บอกไม่เรียกหมอแล้วก็เรียกนั่นแหละแต่ตำรวจเขาก็ต้องไปดูด้วยใช่ไหม ปรากฏในอาหรับเนี่ยเขาขับรถจนเร็วพี่น้องกลับกันปูดปาดปูดปาดรถ นะรถเขาได้รถเครื่องใหญ่ๆเท่านั้นแหละ เพราะน้ำมันก็ถูกของเราเนี่ยเจอเครื่องใหญ่ๆไม่กล้าซื้อทำไม กินน้ำมันอย่างก็ซด <laughs> ของเราก็จะเป็นเครื่องแบบประหยัดประหยัดนะ คราวนี้เวลาเกิดอุบัติเหตุทีเนี่ยก็รุนแรง ปรากฏมีรถ คันหนึ่งนะครับพลิกคว่ำนะตำรวจอยู่ตรงเหตุการณ์พอดีก็เข้าไป เพื่อที่จะทำการช่วยเหลือเบื้องต้น ก็มีวัยรุ่นสองคนเนี่ยนะครับนะ กระเด็นออกมานอกรถ นะกระเด็นออกมานอกรถ ตำรวจนายหนึ่งที่เป็น นายที่มีประสบการณ์เนี่ย นะก็ดูสถานการณ์แล้ว อีกคนหนึ่งเป็น ตำรวจบรรจุใหม่ ตกใจเลิกลักเลิกลักทำอะไรไม่ถูก ง่วนอยู่กับ อีกคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุคือในที่เนี่ยมีคนเสียชีวิตคาที่เลยคนหนึ่ง กับอีกคนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บยังมีที่ประจรอยู่ ตำรวจนายที่มีประสบการณ์ก็บอกว่าคนตายเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเขาแล้วเอาผ้าปิดพอ เพราะรอมาเก็บศพอย่างเดียว แต่ให้มาสนใจคนที่ใกล้จะเสียชีวิตหรือคนที่บาดเจ็บเพราะอันนี้โอกาสในการรอดยังมีอยู่ นะ เสร็จแล้วเนี่ยอันนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกเห็นเลือดมือสั่นเนี่ย แต่นายตำรวจคนนั้นที่ดูอาการแล้วว่าคนคนนี้ใกล้จะเสียชีวิตแล้วนะเพราะว่าแหมอุบัติเหตุเนี่ยบาดแผลมันฉกรรจ์เหลือเกิน ก็ทำการสอนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ สอนคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ พอจบคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คนที่ใกล้เสียชีวิตคนนั้นร้องเพลงพี่น้อง ก็เป็นเพลงอาหรับนะ ร้องเพลงพอสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ผู้ชายคนนั้นก็ร้องเป็นเพลงขึ้นมา แล้วก็เสียชีวิตไป ก็เกิดความแปลกใจมากว่าทำไมเขาไม่กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แถมไม่พอยังกล่าวเป็นเพลงออกมาอีกร้องเพลงออกมาอีก ก็ไปที่ตัวรถที่เกิดอุบัติเหตุพี่น้องปรากฏว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังมี เขาเรียกยังค้างอยู่เลยยังมีเสียงค้างอยู่เลย เสียงอะไรเสียงของเพลงที่ผู้ชายคนนั้นร้องนั่นเอง ที่เขาก่อนจะตายเขาฟังเพลงมาก่อน นะแล้วก็คง <coughs> ขับเพลินนะ <coughs> แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุ <coughs> ก่อนจะเกิดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็ผูกพันอยู่กับ เพลงนั้น จึงเป็นเหตุ ทำให้เขานั้นได้ ร้องเพลงออกมาก่อนที่เสียชีวิต <coughs> นี่ก็คือ เรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ของ คนที่เข้าไปช่วยเหลือ คนที่เกิดอุบัติเหตุนั้นพี่น้องนะ ขับรถขับราเนี่ย นะฟังเสียงอิสลามนี่แหละเสียงสันติเรานี่แหละ เกิดประโยชน์ นะหรือจะฟังกุรอานก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่อย่าไปฟังเลยพวกเพลงพวกอะไรเนี่ย นะถ้าเกิดวันนั้น เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแหมเหยียบกำลังมันๆเลย นะเกิดอุบัติเหตุมากลายเป็นว่าเราตายในสภาพที่กำลังประพฤติความผิดอยู่ นะครับ ประการที่สอง คือการผินหน้าของเขาไปทางทิศกิบละห์ นะทิศกิบละห์ก็คือทิศที่เรา หันหน้า ไป สู่การละหมาดนะก็คือถ้าเป็นเมืองไทยก็ทิศตะวันตก นะครับทิศตะวันตกก็คือทิศกิบละห์ โดยนอนตะแคงบนซีกขวาของเขา เพราะมีหะดีษที่บันทึกโดยอัลบัยฮากีและก็อัลฮากิม นะได้บอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านมาถึงหมายถึงท่านนบีของเราอะนะมาถึงนครอัลมะดีนะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยครั้งที่ท่านมาถึงนครอัลมะดีนะห์ ท่านก็ได้ถามหาอัลบารอ บิน มะฮรูรพวกเขาก็ตอบว่าตายแล้ว เขาก็ตอบว่าตายแล้ว อันนี้ไม่ใช่คำอุทาน <laughs> เขาตอบว่าเขาคนนี้ตายแล้ว คนไหน อัลบะรอ บินมะฮรูร เขาได้ทำพินัยกรรมว่า1 ใน 3จากทรัพย์สินของเขาเนี่ยยกให้ท่าน ให้ยกแก่ท่าน นะ เมื่อเขาใกล้ตายก็ ให้ผินหน้าเขาไปทางกิบละห์ หมายถึงในพิธีกรรมเนี่ยได้เขียนเอาไว้ด้วยว่ายกทรัพย์สิน1 ใน 3ให้กับศาสนาทำการ ให้กับ ฟีซาบีลิลละห์ นะซึ่งอันนี้ถูกต้องนะพี่น้องเพราะว่าการทำวะกัฟ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ วะซียะห์ วะซียะห์ก็หมายถึงคำสั่งเสีย คือถ้าวะกัฟโดยไม่เกี่ยวข้องกับวะซียะห์เนี่ยอันนี้ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าทำได้เท่าไหร่ นะคือพูดง่ายๆว่าทำก่อนตายอ่ะ คุณจะทำ ทั้งหมด <laughs> แล้วแต่ให้คำนึงถึงทายาทด้วย นะ <coughs> แต่พอเวลา ออกมานะครับพอเวลาใกล้จะตายเนี่ย นบีก็เตือนนะบางคนจะเอาสวรรค์อย่างเดียว ก็นี่ก็ฉันจะตายอยู่แล้ว ลูกหลานไม่ต้องมี ทำวะกัฟให้หมดนะนบีเตือนบอกว่าไม่ได้ ห้าม ทำเกินกว่า1 ใน 3ของทรัพย์สินทั้งหมด นะ และ1 ใน 3นี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว ให้เหลือไว้2ส่วนเพื่อที่จะเป็น ต้นทุนในการทำมาหากินของลูกหลานของเรา จริงอยู่ครับว่า ในการ ได้มรดกมาเนี่ยมันก็พูดถึงนะพี่น้องมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ได้มา โดยที่ไม่ได้เกิดจากการขนขวายของตัวคนนั้นจริงไหม ก็เป็นของย้อของมะที่เขาให้มานั่นแหละ แต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็อย่าทำให้ลูกเนี่ย ถึงขั้นต้องมาแบมือขอทานนะไม่มีที่อยู่ปรากฏว่ารุ่นมะขอโทษนะที่มีเป็น10ไร่ ทำไมล่ะก็ทำสุเหร่าไปสักไร่นึงก็เหลืออีกตั้ง9ไร่ก็แบ่งกันนี่เล่นทำ10ไร่แล้วก็ลูกไปอยู่ไหนพี่น้องไปอยู่ที่วะกัฟอีกทีนึง <laughs> จากคนที่เคยมีที่ดินเป็นของตัวเองแล้วก็แทนที่ว่าลูกหลานเนี่ยจะมีที่ดินแล้วก็ทำมากินแล้วก็ได้ต่อยอด รุ่นมะได้ทำรุ่นลูกก็ได้ทำแต่กลายเป็นรุ่นมะทำคนเดียวทำหมดเกลี้ยงเลยจนกระทั่งรุ่นลูกไม่ได้ทำแล้วเพราะอะไรเพราะรุ่นลูกต้องไปแบมือขอซอดากอแล้ว อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะไอ้ประเภทให้ลูกอย่างเดียวไม่ให้ศาสนาเลยอันนี้ก็ไม่ถูกต้อง นะ คือก็ต้องเข้าใจว่าอันไหนที่เหมาะสมแล้วก็แบ่งกันตามสัดส่วนที่ศาสนากำหนด1 ใน 3แต่มันมีข้อหนึ่งที่ว่า เขาบอกว่าเมื่อเขาใกล้จะตายเนี่ย ก็คืออัลบารอนะ ก็สั่ง ให้ ผินหน้าเขาไปทางกิบละห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบว่าอัซอบะ อัลฟิตเราะห์ เขาได้ทำถูกต้องตามซุนนะห์แล้ว คือเป็นการการันตีคือเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วนะ เพราะนบีมาถึงเนี่ยคนนี้ตายแล้วเป็นซอฮาบะห์อัลบารอ แล้วเหตุการณ์ก็มาเล่าให้นบีฟังว่าเขาทำแบบนี้หนึ่ง เขาทำการวะกาฟสั่งเสียไว้ไม่เกิน1 ใน 3อันที่สอง เขาให้ผินหน้าเข้าไปทางกิบละนบีบอกว่าอัลซอบะฟิตเราะห์ เขาทำถูกต้องตาม ซุนนะห์แล้ววะกอด รอดดัตตุ ซูลุซะมาลิฮีวะวะลาดิฮีนบีก็บอกว่า อัลซอบัลฟิตเราะห์ เขาได้ทำถูกต้องตามซุนนะห์แล้ว วะกอด วารดัตตุซูลุซะมาลิฮีอาลาวะลาดิฮี และฉันก็ได้คืน1 ใน 3ในทรัพย์ จากของของเขากลับไปให้กับลูกหลาน นะ คือการที่จะให้กับท่านนบีเนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายท่านนบีของเราเนี่ย ไม่รับ ซอดาเกาะห์ ท่านจะรับเฉพาะฮะดียะห์ นะ แล้วก็ ถ้าให้ ในศาสนาอันนี้รับได้มีปัญหา นะเช่นสมมุติ ผมอาจจะเป็น อะไรเป็นวิทยากรของวิทยุ เสียงสันติซึ่งก็เป็นอยู่แล้วนะ <laughs> ปรากฏว่าพี่น้องมี เงินมีซะกาตมีอะไรก็ว่ากันไปอาจจะหรือมีซอดาเกาะห์ จะช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายของสถานีดูแลค่าน้ำค่าไฟสถานีอันนี้มีปัญหา ฉันแค่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนรับมอบเท่านั้นแหละแต่ว่าเงินทั้งหมดก็ไปอยู่ใน อะไรอยู่ในการบริหารจัดการของ วิทยุเสียงสันติ นะ แต่ถ้าจะมาให้ ส่วนตัวเลยเนี่ยอย่างของฉันเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างนะ อย่างซอดากออะไรรับได้หมดแหละทั้งซอดากอซอดาการับได้แต่ว่าของท่านนบีเองเนี่ย ท่านรับไม่ได้นะครับมีข้อกำหนดเอาไว้แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวท่านนบีนะยังวงวานของท่านนบีด้วย นะ คราวนี้ต่อจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้ไปละหมาดให้แก่เขาแล้วขอพรและขอดุอานะ อัลลอฮุมมัฆฟิรละฮูวะรฮัมฮูวะอัดคิลฮุญันนะตะกะวะกอดฟะอันตะ ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้แก่เขาโปรดเมตตาเขาและโปรดให้เขา เข้าสวรรค์ของพระองค์ท่าน นะ และพระองค์ท่านได้ทรง กระทำแล้วหมายถึงได้รับดุอา ที่ท่านนบีนั้นได้ขอแล้ว อัลฮากิมได้กล่าวว่าในประเด็นผินหน้าของผู้ตายไปทางกิบละห์นั้นข้าพเจ้า ไม่ทราบอันใดนอกจาก ดังกล่าวนี้เท่านั้น คือมีแค่นี้แหละ จากหะดีษที่มีรายงาน และอามัดก็ได้บันทึกว่าฟาติมาห์ บุตรสาวของท่านบุตรีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขณะที่ใกล้จะเสียชีวิตนั้น นางก็ได้หันหน้าไปทางทิศกิบละห์ และนอนบนสีข้างด้านขวาของนางอันหนึ่งท่านี้เป็นท่าที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ในการนอนปกติ และก็เป็นท่าที่ผู้ตายจะอยู่ใน หลุมฝังศพเวลาที่เขาเอาเข้าหลุมเอาเข้าโลงเนี่ยพี่น้องเขาก็จะมีหมอนดินรองเอาไว้ ก็คือนอนตะแคงเป็นท่าเดียวกับตอน ที่เขาเอามาหยัดฝังนั่นแหละนะ และก็มีบันทึกจากอิหมัมจากรายงานมาจากชาฟีอีอีกว่าผู้ที่ใกล้ตายนอนหงาย บนท้ายทอยของเขา ให้ผู้ที่ใกล้ตายเนี่ยนะนอนหงายบนท้ายทอยเขาแล้วเท้าทั้งสองหันไปทางกิบละห์ ให้เอาเท้าหันไปทางกิบละห์นอนหงายและยกศีรษะขึ้นเล็กน้อยเพื่อที่จะได้ไปทางทิศกิบละห์ แต่ทัศนะแรกของอุลามะส่วนใหญ่ยึดถือว่าเป็นหลักฐานที่ดีกว่าก็มีสองแบบแบบนอนตะแคง นะเห็นหันทั้งสีข้างทั้งหมดไปทางกิบละห์เหมือนตอนเลยเหมือนตอนที่เสียชีวิตเลยเหมือนตอนที่ฝังมาหยัดนะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือนอนหงาย หันเท้าไปทางกิบละห์แล้วก็ยกศีรษะขึ้นนิดหน่อยนะก็คือพูดยังไงเหมือนมีหมอนรองนะครับ นะส่วนข้อปฏิบัติต่อไปนะ เวลาหมดแล้วเดี๋ยว กลับมาติดตามนะครับกับวิทยุเสียงสันติกันต่อนะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม